สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆกับค่ำคืนนะครับของวันที่เก้านะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับแล้วก็หุ้นดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งทุกคลิปเลยนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีหลุดมีเข้านะครับพี่ๆก็ชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อคืนนี้นะครับของเรานะครับหวยลาวกาชาดนั้นหลุดเนาะดาวโจนส์นั้นมาตัวเจาะ ดาวโจนส์ปกติมาสายรูดนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อคืนนี้ ลาวกาชาดผลที่ออกนะครับสามสามเจ็ดเนาะสามสามเจ็ดกับสองแปดนะครับของเราให้ศูนย์กับหกไปอันนี้หลุดนะครับพี่ๆ หลุดนะครับ ส่วนดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ vip ผมให้ห้ากับหนึ่งไปนะครับผลที่ออกหนึ่งหกเจ็ดนะครับกับศูนย์หนึ่งนะครับของเรามาเข้าตัวกลับนะครับวิ่งรูดที่หนึ่งเนาะ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วน แนวทางดาวโจนส์นะครับ ปกติเนาะผลที่ออกแปดสี่ศูนย์กับศูนย์หกนะครับ ก็ผมให้สี่ไปเนาะสี่ศูนย์ไม่ได้เจาะให้นะครับพี่ๆแต่ว่าถ้าเกิดใครวิ่งรูดที่สี่นะครับเข้าไปที่สี่ศูนย์นะครับเมื่อคืนนี้ ก็ใครมีโชคก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับอย่างที่บอกนะครับพี่ๆชื่นชอบรอบไหนตามรอบนั้นนะครับไม่ต้องตามทุกทุกรอบก็ได้นะครับผม ส่วนแนวทางนะครับผม ค่ำคืนนี้นะครับก่อนไปรับชม ไอแอดขอฝากบ้านนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะท่านใดสนใจนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับเข้าไปแล้วขอให้รวยเฮงๆกันทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามารับชมกันนะครับหวยลาวกาชาด หวยลาวกาชาด ผมให้นะครับ หก แล้วก็สองนะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขสองนะครับผม ประกบคู่ หกสาม หกเจ็ด หกแปด สองสาม สองหก สองเจ็ดนะครับสามตัว หกสองเจ็ด สองหกแปดนะครับผม อันนี้ลาวกาชาดนะครับ หกแปด สองเจ็ดเนาะแล้วก็สองสามนะครับตัวเน้น ส่วนแนวทางดาวโจนส์ vip นะครับ ดาวโจนส์ vip ผมได้ตัวเด่นเหมือนเหมือนลาวกาชาดเลยนะครับพี่ๆผมได้ สองเนาะแล้วก็หกนะครับ สองแล้วก็หกนะครับผม ตัวรูดนะครับตัวรูดก็ให้ไปที่สองเหมือนเดิมนะครับ ประกบคู่นะครับ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง นะครับ สามตัวนะครับ สองหกหนึ่ง หก สองเจ็ด นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ สองเจ็ด หกหนึ่ง สองศูนย์ นะครับ ส่วนแนวทางดาวโจนส์ปกตินะครับ ดาวโจนส์ปกติค่ำคืนของวันที่เก้านะครับ ผมให้ไปที่เลขเก้านะครับพี่ๆแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดค่ำคืนนี้นะครับผมฟันไปที่เลขเจ็ดนะครับผม ประกบคู่นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดแปดนะครับผม สามตัวผมให้ไปที่เจ็ดเก้าศูนย์นะครับ เก้าเจ็ดแปด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เจ็ดแปดเนาะ เก้าศูนย์นะครับ แล้วก็ เจ็ดศูนย์นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆแนวทาง หวยลาวกาชาดนะครับ แล้วก็หุ้นดาวโจนส์ vip แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับ ค่ำคืนนี้ผมขอให้มาเด้งๆทั้งสามรอบนะครับ ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะครับพี่ๆก็ก่อนออกไปนะครับ อย่างที่บอกใครได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดแล้วไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับ ก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ